ไปในที่ควรไปนะ
สร้างยากจังโอ้โห
ไปก็อย่าเข้า
ไททานิกโครงอะไรวะเนี่ย
พ่อไปซะแล้ว
อือหือ เออ
มองไปก็ยิ้ม
เออ
เราก็ทำดีจริงๆ
อือ
เข้าทางสลาย
โคตรดี
ลูกศิษย์ของท่านคนนี้ค่อนข้างจะตามภาษาเด็กต่างจังหวัด
เอ๊ะ นี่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 เออ สองตรงนี้ เอ๊ะ
ตายยังไม่ถึงเรา คืนนี้ถ้าไม่มีอะไรทำ
เอาความสูงเท่านี้ละกัน เราจะสร้างใหญ่ๆเลย
ไม่พูดอย่างนั้น เดี๋ยวเธอเองเดี๋ยวจะโดนดี
นี่
แค่พูดเล่นไปอย่างนั้นเองครับหลวงพี่ เอ็งพูดเล่นกับคนตายไม่ได้นะ การไปลบหลู่เขา ทีหลังอย่าทำอีกนะ
โอ้สลาม
พระประดุมรีบชวนลูกศิษย์ออกจากป่าช้าเพราะรู้สึกไม่ดีและเริ่มกังวล มันมีความรู้สึกไม่ค่อยดี มีอะไรบางอย่างจ้องมาทางท่านและรู้สึกว่ากำลังโดนติดตาม ตอนนั้นบ่ายแก่ๆแล้ว ขณะที่ท่านกำลังเดินกลับออกมา ไปในที่ควรไปนะ ไปที่ควรไป
กระดูก
พ่อปู่ก็เข้ามา ซึ่งมันทำให้พระประดุมคิดในใจว่า
มันมีแบบรายละเอียดเยอะ
หนักแน่ๆ พอยิ่งเย็นพระประดุมก็ยิ่งรู้สึกกังวลมากขึ้น รู้สึกว่ากำลังจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น นี่หลวงพี่ เป็นอะไรอ่ะ
นี่
เห็นไม่ค่อยพูดอะไรแล้ว หรือว่าจะเก็บไว้คุยกับคนที่นอนตายอยู่ในป่าช้าคืนนี้ นอนซะแล้วมึง ไม่กลัวแต่หลวงพี่กลัวนะ ท่านเดินไปชวนแก แล้วถ้าคืนนี้แกมาจริงๆ
ยังไงเนี่ย
หลวงพี่ขึ้นแล้วจะทำยังไง ผมคงนอนหลับไปแล้วล่ะแกมา ไม่ต้องห่วงผมนะหลวงพี่นะ เด็กนี่มันทะลึ่งจริงๆปากแบบนี้ระวังเป็นหลวงพี่เข้าสักวัน คืนนั้นก่อนจะนอนพระประดุมก็ได้สวดมนต์ไหว้พระ
นี่ ยาวไปเลยยาว
พระประดุมมองท่านก็รู้สึกถึงความวังเวงไม่เบา
อืม ยาวเกินไปแล้ว
จากนั้นพระประดุมก็กลับเข้าไป
แล้วแค่ตัวปลอมตัวตัวจริง ไอ้ขี้เกียจสร้าง สร้างนี่กัน โอเค หนึ่งสอง
แล้วก็มาดูกันว่า ยาวนานที่สุดตั้งแต่ที่ท่านมีทุกวันนี้ ก็ได้ยินเสียงว่า ว่า
นี่
คิดได้อย่างนั้นท่านก็หลับตา และเสียงที่ไม่ได้พาดพิง ซึ่งเสียงชัดเจนว่ามีคนมาเรียกลูกศิษย์ของท่าน เสียงนั้นมันดังมาจากประตูห้อง และก็ตามมาด้วยเสียงเคาะประตู เยี่ยมมาแล้ว เสียงว่า
สร้างหน้าไม่เป็นเท่าไหร่
และรู้สึกได้ว่าเสียงมันอยู่ไกลมาก
สร้างหน้า สร้าง หน้าไม่เป็นเท่าไหร่นะ อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่ ตุ๊กตาตัวเขียว
พระครูใจสูงร้องไป รู้สึกได้ว่า
อืม
ชอบไปชั่วครู่ และพระครูก็บอกว่า พอได้สติก็ลุกขึ้นมาสวดมนต์ ไม่สวดมนต์และขอขมาแม่ที่ทำให้ลูกศิษย์บางสิ่ง
ปากมันสีแล้ววะ แดงนอน นอนก่อน
พ่อรู้แล้ว แต่กลายเป็นว่าหลวงพ่อเขารู้เอง แล้วท่านก็พูดว่า มาแล้วไม่เชื่อกัน เออ แต่ส่งไปให้เขาด้วยแล้วกัน พระครูรู้สึกงงมากว่าท่านรู้ได้ยังไงว่าเราไปดูอะไรมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เล่าให้ใครฟังสักคน นับตั้งแต่นั้นมา พระครูก็ไม่ได้เดินเข้าไปในป่าช้าอีกเลยจนกระทั่งสึกออกมา เรื่องราวนี้เป็นเครื่องเตือนสติได้อย่างดีว่าเราไม่ควรจะลบหลู่ดูหมิ่นใครเป็นอันขาด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อืมไปไกลๆไป Enderman หืม ไม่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  หัวรู้สึกจะสร้างหัวไมค์ครับไปละ สร้างได้หัวสร้างได้แค่หัวไมค์ครับเท่านั้น หัวอย่างอื่นสร้างไม่ได้เลย มืดเกินไป ต้องนอนแล้วสินะ ชอบเตียงสีน้ำเงินมากกว่า อืม อืมนอนแล้วสินะตกด้วย เย่ นี่คือกระดูก อันนี้เป็นบล็อกกระดูก บล็อกสแลบ สแลบสีขาว ไม่มีสแลบไม้ แบบนี้รู้สึกจะดูดี บล็อก แกะสีดำ บล็อกแกะ สีดำ แบ็ค อือหือ อืม อืม อืมเราจะสร้างนานมากอันนั้นไททานิกโหลดมาเอง ไม่สร้างโหลดมาเอง อืม จะสร้างที่จะสร้างไททานิกมันนานเกินโหลดมาดีกว่า จะตัดคลิปตอนทำผมเสร็จเลย Let's go เฮ้ยกว่าจะเสร็จ ผมนี่น่าจะนานที่สุดในโลกแล้ว นี่หู อืม อืม ตรงนี้ตรง ตรงกลางสองบล็อก หนึ่งสองสามตรงนี้แหละ ไม่หัวดิ ทุกคนครับดูเรือไททานิกสว่างโคตรๆตอนนี้ผมไม่ได้สร้างแขนมาแล้วนะ อืม ไม่ได้อัดนะ โอเค เสียงผมอ่ะเสียงว่าผมอาจจะมีเสียงรบกวนเด็กๆก็ต้องขออภัยด้วยเลยครับ จะดูแบบต่อกัน แต่ตรงนี้หาเรื่องว่าจะ ว่าจะเสร็จหรือเปล่าตรงนี้ ตรงนั้นก็น่าจะเสร็จ อีกไม่นานก็น่าจะเสร็จแล้วตรงนี้ อืม เสร็จแล้วโคตรนานนะแขนอะอืมต้องแบบมันต้องมานั่งนับเอาอะ แบบต้องใส่ชุดเกราะ เกราะเพชร เอ้ยเดี๋ยว อ๋อ ใส่แบบนี้ดีกว่า รองเท้าก็รองเท้า รองเท้าหิน อืม นี่ โล่ออกมาทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ย มืดอีกแล้ว อ๋ออีเหี้ย กว่าจะนอนได้ เอาไว้ตรงนี้เลยดีกว่าเตียงเนี่ย คำถามคือกระดูกจะรอดไหม ไอ้นี่เราต้องมารอดูกัน นี่ เอาเป็นแบบนี้เลยนะ เท่าเท่ากัน อ่าประมาณนี้ คำถามคือ กูดูตรงนี้ แล้วอันไหนมันจะไปรอด นี่ อีกอีกอันเดียวก็ตรงกันละ ตรงนี้เป็นทางยาวเลย ทั้งสองด้านเลย งานนี้จะงานจากงานดัก นี่ ตัวใหญ่ๆ จะตัดคลิปไปต่อเสร็จเลยนะครับทุกคน <sighs> กว่าจะมาอีกด้านหนึ่งได้ เสร็จตรงเนี้ยก็มาอีกด้านหนึ่ง <sighs> ด้านนี้ก็ต้องตัดคลิปอีก <sighs> นานมากนะครับทุกผู้ชม โคตรนานเดี๋ยวผม มีเสียงรบกวนหน่อย เดี๋ยวผมก็จะพูดดังๆนะถ้าเกิดมีเสียงรบกวนนะครับ เฮ้ยมาเห่าเหี้ยเลยวะ อี หมามันเอาชิบหายโอเค โอเคนะครับ หมามันเอาตลอดจับย่างกินเลยมันเนี่ย อี เอาตลอดมึงอะ อือ What เดี๋ยวตัดคลิปต่อเสร็จนะครับทุกทุกคนครับ ดูสิ นี่ผมต้องมานั่งทำหลายนาทีเลยนะใช่ไหมเนี่ย อือหือ หัวนี่ก็ยากพอละ อือหือ ทีนี้เพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยชิบหายกระถางโลกแน่นอน เติมรายละเอียดตรงนี้หน่อย ให้แบบมันดูมี เออ แบบนี้ แบบนี้ดีขึ้นมาหน่อย แบบเหมือนสมจริงขึ้นมาหน่อย นิ้วโป้งไหนขอดูตรงนี้หน่อยสิ ก็ดูได้นะ อืมไอเดี๋ยว มันตั้งแบบ นี่ อืม คอยดูดี เก็บรายละเอียดโคตรเยอะ นั่งทำต่อ ผมเสร็จแล้วกับ เนี่ยแต่แค่โค้งข้างบน กระดูกนี่น่าจะยากสุดละ โอเค อีกสักแป๊บหนึ่ง โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเสร็จแล้วนะเนี่ยโคตรนานเลย อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ก็แค่ โค้งโง่ๆนี่เสร็จแล้ว เหลือแค่บล็อกไหนได้หกหกสิบเมตร เดี๋ยวเราจะมาสร้างกัน โอเคเดี๋ยวตัดคลิปเลย เอ้ยเดี๋ยวโอ้โอ้กดผิด กลัวจะเสร็จ ทุกคน ผมขอก็ได้สิบไลค์เพื่อทดแทนความเหนื่อยของผมได้ด้วยนะ คือแบบสร้างนานมาก ไททันมึง ไททัน นี่ ดู ดูขนาดตัวสิ แทนความเหนื่อยด้วยนะ แล้วก็พวกไททันหกสิบเมตรด้วย อันนี้ก็ไม่เกี่ยว แทนความเหนื่อยของผมด้วยนะ กว่าจะเสร็จ อือหือ โคตรนานเลย อือหือ นานโคตรโคตร นั่นคือมอด มอดพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน มันก็แค่ไม่มีมอดอะไรเท่านั้น อืมแค่มอดโง่ๆ มันก็แค่มอดโง่ๆอ่ะแม่งลงไม่ได้ด้วยนะ อืม โอเคเดี๋ยวจะมาจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย Yeah.